เดี๋ยววันนี้จะมาบอก 6 สิ่งเสริมเสน่ห์โดยที่ไม่ต้องพึ่งคุณไสยมนต์ดำนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย สิ่งแรกนะครับ สิ่งแรกเป็นสิ่งที่อาจจะแก้ไขยาก แต่บางคนเกิดมามีเขาเรียกว่ามีวาสนาเกิดมาก็คือหน้าตาดีเลยนะสิ่งแรกคือหน้าตาก่อนอันดับแรกคือบุคลิกหน้าตาสำหรับใครที่ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มากก็สามารถที่จะดูแลตัวเองหรือเข้าคลินิกได้นะเข้าคลินิกเสริมความงามนู่นนี่นั่นหันกลับมาทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเพื่อที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับหันกลับมาทำให้ตัวเองดูดีทำให้บุคลิกดีทำให้หน้าตาดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ในข้อแรกบางคนอาจจะเกิดมาวาสนาไม่ดีอาจจะหน้าตาไม่ดีทุกวันนี้หมอทำได้นะครับนะหมอทำได้นะขอให้ขยันหาเงินแล้วก็เข้าคลินิกเนี่ยหมอช่วยได้นะ ข้อที่2อันนี้สำคัญเลยอันนี้สำคัญหน้าตาไม่ต้องมีส่วนหน้าตาไม่ต้องมีส่วนครับข้อที่2เนี่ยเป็นทัศนคติครับทัศนคติของคนเนี่ยมีผลต่อการดำรงชีวิตมีผลต่อการใช้ชีวิตคู่ บางคนอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องหน้าตาดีเลยก็ได้แต่ทัศนคติเชิงบวกเป็นทัศนคติที่มันจะนำพาคนอื่นๆต่างๆนานาที่เขาชื่นชมหรือชื่นชอบในทัศนคติของเราเนี่ยเข้ามาหาเรา อย่าลืมว่าเวลาเราแสดงทัศนคติเชิงบวกออกไปเนี่ยมันจะเป็นการดึงดูดผู้คนเพราะว่าอะไรครับทุกคนน่ะต้องการพลังบวกเข้ามาให้ตัวเองอยู่แล้วอย่างสังเกตง่ายๆเวลาเราเล่น Facebook เนี่ยคนไหนที่ แสดงทัศนคติเชิงลบเยอะๆอาจจะเพ้อถึงแฟนอาจจะพูดจาแบบตำหนิตัวเองหรือทำอะไรที่ ดูให้เขาดูแย่ลงเราอาจจะยกเลิกเป็นเพื่อนกับเขาเลยก็ได้เพราะอะไรครับเพราะในตัวเรามีเขาเรียกว่ามีการแอนตี้เรื่องราวเหล่านั้นอยู่แล้วเราจะไม่ชอบดึงเรื่องราวที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นคนที่แสดงทัศนคติในเชิงลบเนี่ยบางครั้งเราอาจจะ unfriend เขาเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามผลักทัศนคติเชิงบวกของตัวเราเนี่ยออกมาให้มันมากที่สุดนะครับสำหรับข้อที่3ข้อที่3ก็คือนิสัยใจคอนิสัยอาจจะเป็นคนที่รักสนุกสนานอาจจะเป็นคนตลกเฮฮาสร้างเสียงหัวเราะก็จะสามารถทำให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยรู้สึกดีมีความสุขเพราะสร้างเสียงหัวเราะหรืออาจจะใจดีใจบุญชอบทำบุญทำทานมันก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่คนเขาเอาไว้พิจารณาในการที่จะเลือกที่จะคบหานะครับอาจจะอุ้ยชอบจังเลยคนนี้ชอบทำบุญคนนี้ชอบใจดีรักเด็กอะไรเงี้ยอาจจะเป็นข้อพิจารณาให้ เขาพิจารณาให้เรานะครับข้อที่4การกระทำในที่นี้ก็มันยิบย่อยได้เยอะแยะมากมายเลยสำหรับการกระทำอาจจะเป็นการดูแล take care เอาใจใส่ถ้าผู้หญิงอาจจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนผู้ชายอาจจะ Take care ดูแลต่างๆนานา นั่นก็คือการกระทำต้องมีการกระทำที่สม่ำเสมอนะครับการกระทำก็คือต้องดูแล take care เอาใจใส่นะสำหรับผู้หญิงก็อาจจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนอาจจะดูแลอะไรที่มันสามารถดูแลในสิ่งที่เขาผู้ชายทำไม่ได้นะเราก็สามารถที่จะ take care เขาตรงนั้นมันเป็นการเพิ่มเสน่ห์ นะมันเป็นการเพิ่มเสน่ห์อย่างที่เขาบอกว่า เสน่ห์ปลายจวักเนี่ยมันสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนมันก็ยังสามารถใช้ได้ แม้กระทั่งในทุกๆวันนี้นะครับ ข้อที่5คำพูดคำจาคำพูดคำจาหนึ่งต้องพูดเพราะนะพูดเพราะพูดจาน่ารักพูดจาน่าฟังทำให้ฟังดูแล้วน่าเข้าหาน่าคบหาไม่ใช่แบบเอะอะจะขึ้นเสียงเอะอะใช้อารมณ์เอะอะใจร้อนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้คนที่อยู่ด้วยปัจจุบันหรือทุกๆวันเนี่ยเขาอาจจะทำให้เกิดความอึดอัดใจอาจจะทำให้เกิดความรำคาญเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการพูดจาก็มีผลแล้วก็ข้อสุดท้ายนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตคู่หรือความรักเลยนะสำหรับชีวิตคู่เลยก็คือเซ็กข้อสุดท้ายนี่ขาดไม่ได้นะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ย เซ็กเพราะในทุกคู่ต้องมีอยู่แล้ว ในทุกคู่ต้องมีเรื่องนี้เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อุ๊ยไม่เก่งเลยอ่ะเขินอ่ะอายเราสามารถฝึกได้เราสามารถเรียนรู้ได้อากูเลยครับ Google เลยสามารถเรียนรู้ได้ต่างๆนานาวิธีการต่างๆทุกวันนี้มันเปิดมากขึ้นโลกมันเปิดมากขึ้นทำให้เราสามารถเรียนรู้เรื่องราวต่างๆในเพจก็มีนะผมเห็นหลายๆเพจหลายๆเพจเขามีการสอนทำให้ผู้หญิงเสร็จยังไงทำให้ผู้ชายเสร็จยังไง มีสอนเป็นแบบนี้กันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอยู่ในกะลาใบเดิมครับเดินออกมาโลกใบใหม่แล้วก็เรียนรู้สิ่งเหล่านี้สำคัญในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตคู่เป็นอย่างมากนะสำหรับใครที่มีทั้งหมด6อย่างนี้คุณเป็นผู้หญิงที่ perfect มากเป็นผู้ชายที่ perfect มากแต่สำหรับใครที่ไม่มีนะใครที่ไม่มีใครที่ขาด พยายามเติมให้เต็มพยายามเติมหรือหาเพิ่มเติมหาศึกษาเพิ่มเติมให้มันได้มากกว่า3ให้มันได้มากกว่าครึ่งมันจะทำให้ชีวิตคู่เรากลับมาดีอีกครั้งสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาในชีวิตคู่สามีตีตัวออกห่างหรือภรรยาไปมีคนอื่นเราสามารถที่จะหันกลับมาแก้ไขตรงจุดนี้ก่อนหันกลับมาแก้ไขในจุดที่เราสามารถแก้ได้ครับมันเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งไสยศาสตร์มนต์ดำเลยเราสามารถแก้ได้ที่ตัวเราเองสิ่งที่เราแก้ได้สิ่งที่เราแก้ที่ตัวเราเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสิ่งเดียวที่แก้ยากที่สุดในโลกใบนี้ก็คือการแก้ไขตัวตนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถแก้ไขตัวตนของเราได้นั่นคือสิ่งที่มันประเสริฐที่สุดแล้วครับ